เวลาที่จะออกงานหรืออะไรจะไม่มีใครยอมใคร
ลิปสติก
สีอะไร
สีฟ้า
เป็นสีฟ้า
ถามว่าตุ๊กตาตุ๊กตาใช่ไหมใช่มันคือตุ๊กตา
ถ้าไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์สุด Exclusive
ของพวกเรารักกันวันโลกแตก
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับ
ที่ช่องครับ จี เอช Headline ครับ
ครับผมทรงกลดครับกุณชาชัยทองครับรับบทเป็นโจ๊กในเรื่องรักกันวันโลกแตกครับ
ครับผมอาร์ตครับรับบทเป็นอาร์ตในเรื่องรักกันวันโลกแตกครับผม
สวัสดีครับ ผมเบสนาวิชาติทองครับ รับบทเป็นกอล์ฟครับในรักกันวันโลกแตกครับ
สวัสดีครับผมไมเคิลครับผมรับบทเป็นกัตครับในรักกันวันโลกแตกครับผม
ใครมีใครรีวิวตัวเองก่อนหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
คนในกองอะครับหรือนักแสดงด้วยกันทั้งหมดอะเวลาที่จะออกงานหรืออะไรจะไม่มีใครยอมใครสมมติว่ามีคนหนึ่งใส่ต้มหูมาข้างหนึ่งอีกคนหนึ่งก็จะมาทั้งแพรผีเสื้อมาทั้งแพรแล้วเสร็จแล้วพออันนี้ผีเสื้อมาทั้งแพรอันนี้ต้มหูเริ่มเยอะก็จะเริ่มมีสร้อยเริ่มเริ่มมีนู่นเริ่มมีนี่เริ่มมีนั่นแต่มันจะมีคนหนึ่งครับไม่สนใจเลยครับให้ใส่กางเกงยีนก็ใส่เกงวอร์ม
อ่า
อย่างนี้เป็นต้นฉีกฉีก
โอเคคือถ้าภายในหนึ่งในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันประเด็นคือคือคิดในหัวตอนนี้มันไม่มีเรื่องอะไรที่มันแบบมันโป้งป้างขนาดนั้นไงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ใกล้แบบที่สุดเลยคือเมื่อเมื่อกี้และเนี่ยนะครับผมนัดกันมาตอนเรานัดกันมาเจอกันเที่ยงหรือเปล่า
อืม
ผมผมก็ตื่นเที่ยง คือคือคือไม่ใช่อะไรคือคือคือผมคือผมนอนดึกแล้วผมตื่นตื่นแบบมันตื่นไม่ทันตื่นไม่ทัน
อ๋อ
นอนดึกเพราะ
แล้วผมทำงานกลางคืนเอ้ยผมทำงานใน
ทำไมมาทำงานคืนเหรอ
ผมเป็นคนทำงานตลอดเวลาอ่าแล้วคราวนี้ก็คือผมก็รีบมามากขับรถมานะครับ
โอเค โอเค
มาถึงแล้วโทรหาอาร์ต อาร์ตอยู่ไหนเพื่อนจ๋า
เพื่อนจ๋า
บอกมันมันเอาจริงมันอยู่ไหนเพื่อนจ๋าบอกเอ้ยเพื่อนก็อยู่ตรงนี้บอกเฮ้ยกูอยู่เดอะสตรีทนะเพื่อน
มันเป็นเดอะสตรีทอะไปทำไม
มึงไปทำไมเดอะสตรีทวะบอกเฮ้ยอ้าวนึกว่านัดกันที่เดอะสตรีทนะครับ อันนี้ก็เป็นตลกปะวะ ไม่รู้แต่ว่าทำให้เรามาเหมือนแบบมามาตรงต่อเวลาเป๊ะๆบ่ายโมงเป๊ะ
โอเคก็ล่าสุดผมมีไลฟ์วันเกิดครับ ก็คือเหมือนขายขายแบบเสื้อผ้าเพื่อเอาไปทำบุญอะไรเงี้ยครับแล้วผมต้องไปส่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทำแล้วก็ส่งของเยอะมาก แล้วเพื่อวันเกิดเนี่ยหลังจากที่หลังจากที่กินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยครับ ก็นัดไปส่งกับผู้จัดการ แล้วความตลกมากก็คือตอนที่กำลังขับวนรถหาที่จอดรถอยู่ ก็คือมีรถที่แบบผมก็แบบ รถนี้คุ้นๆเป็นยี่ห้อหนึ่งสีแดง แต่ผมก็แบบคงไม่ใช่หรอก เพราะว่าวันนั้นน้องคนนั้นเนี่ยเขาถ่าย แล้วเขาถ่ายซีรีส์อยู่ เขาไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็โอเคปุ๊บเราก็ไปส่งของก็ผู้จัดการก็เดินเข้าไปในไปรษณีย์อ่ะ แล้วแล้วผมก็ไปจอดรถ แต่พอผมเดินกลับมาก็คือสรุปคือน้องคนนั้นอ่ะ ก็คือแบบเหมือนเขาเดินงงๆเข้ามาในไปรษณีย์แล้วก็ผมก็อ๋อ ใช่คือแบบว่ารู้สึกว่าแบบดวงชะตามันแบบ ตลกดีเหมือนแบบว่า เจอกันในวันเกิดผมอะไรเงี้ยครับ
บังเอิญ
ก็คือก็คืออาร์ต ใช่คือเขาไปถ่ายซีรีส์ใช่
ใช้แบบซีรีส์มาครับ
ใช่แต่ว่าตอนกลางคืนเขามาส่งของแล้วผมก็ไปส่งของเหมือนกันอะไรเงี้ย
ไปถ่ายซีรีส์ตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าอ่ะ
อ่าแล้วซีเรียลอ่ะ
ตลอดเวลาที่อยู่ในไปรษณีย์เนี่ยก็คือต่างคนก็ต่างแบบ
ต่างแพ็คของ
แพ็คของแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ผู้ส่งผู้รับอะไรเงี้ยครับจนเหมือนแบบเขาก็คงแบบไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบว่าอวยพรวันเกิดผมอะไรเงี้ยแล้วเหมือนตลกมากก็คือเขาออกไปแล้วนะแบบพี่เบสกลับก่อนนะอะไรเงี้ยเขาเสร็จของเขาแล้วใช่ไหมเขาขึ้นรถไปแล้วเขาก็โพสต์ story Happy Birthday ผม แล้วก็ส่งข้อความมาบอกว่าเมื่อกี้คนเยอะก็เลยแบบไม่ได้พูดอะไรเงี้ยครับใช่
ของอาร์ตรีวิวในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไปถ่ายงานเยอะมากไปถ่ายงานเกือบทุกวันเลยก็เลยไม่ค่อยมีแบบเรื่องเล่าอะไรเยอะแยะบอกไม่ได้ด้วยแหละจริงๆมันอยู่ในการถ่ายทำ สำหรับตัวอาร์ตเอง ไม่เชื่อมันรู้ว่ามันจะแตกแต่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบก็แตกไปเลยอะไรจะแตกวันนี้หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีโอกาสที่มัน น้ำจะหมดโลกหรือน้ำท่วมโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างแม่งอยู่ เราคาดเดาอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดในยุคเราอะในยุคที่แบบว่าอีกห้าปีสิบปีหรือสี่สิบปีสามสิบปีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเพื่อนก่อนนะ
เขียนแล้ว
สาระ
อ๋อโอเค เอ่อผมเชื่อว่า ในเมื่อแก้วแตกได้โลกก็แตกได้ครับเมื่อหัวใจแตกสลายได้
มันอะไรของ
โลกก็แตกได้เหมือนกัน
อะไรวะ
อะไรวะ เฮ้ยนายมันอะไรวะอันเนี้ย มันได้เหรอวะ
อย่าไป
มึงคุยกับใครวะ
อย่าไปคุยกับเขาอีกนะ
อ่าผมผมคิดว่ามันไงมันมีสิทธิ์ที่จะแตกแต่ว่าอยู่ที่วันไหน
อืม
เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเร็วกว่านี้หรืออะไรแต่ว่ามันก็มีทฤษฎีหลายทฤษฎีที่เกิดขึ้นคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นยังไงมันก็มีหลายทฤษฎีใช่ไหมก็เหมือนกันไม่มีใครรู้ว่ามันจะแตกเมื่อไหร่แต่ว่ามันก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามที่จะแบบสืบว่าแบบเอ้ยโลกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นความร้อนข้างในหรือพระอาทิตย์ที่แบบ ความร้อนระอุขึ้นแล้วต้องเข้าใจก่อนว่าโลกเราไม่ใช่ดาวดวงเดียวไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงเดียวบนจักรวาลนี้แล้วก็ไม่ใช่จักรวาลเดียวด้วยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันลี้ลับกว่าเยอะ
อืม อืมใช่ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าถ้าอยากรู้ว่าโลกจะแตกหรือไม่เนี่ยผมรู้สึกว่าอย่าไปโฟกัสเลยว่าโลกจะแตกหรือเปล่าแต่มาโฟกัสที่ว่าเฮ้ยวันนี้เราจะใช้ชีวิตยังไงถ้าสมมุติว่าอีกไม่กี่วันโลกจะแตก
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมไปติดตามซีรีส์เรื่องรักกันวันโลกแตกด้วยนะครับผม ก็สำหรับสาระก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าทุกคนนะฮะผมได้ดูเรื่องซีรีส์รักกันวันโลกแตกเนี่ยคือธีมของเรื่องเนี่ยเป็นธีมที่โลกมันจะแตก
อืม
แล้วแล้วลองคิดดูว่าจังหวะโลกจะแตกอะแล้วเราเราเราเป็นนักแสดงในนั้นเนี่ยคือคนที่อยู่ในเรื่องอะมันจะมี feeling ของการที่เฮ้ยโลกมันจะแตกจริงๆแล้วพอโลกจะแตกจริงๆเนี่ย
อืม
มนุษย์อะมันจะแบบมีการกระทำหลายๆสิ่งมีพฤติกรรมต่างๆที่แบบเฮ้ยมันหลุดโลก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นสมมติเป็นตัวร้ายก็จะอาจจะทำเรื่องที่แบบอำมหิตอะไรว่ากันไป หรือเป็นถ้าเป็นคนที่แบบในเรื่องความรักความสัมพันธ์อ่ะคุณลองนึกภาพดูว่าถ้าถ้าโลกจะแตกจริงๆอ่ะคุณจะต้องพลอดรักกันขนาดไหน มันจะต้องแบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่มันแบบ มากมากกว่าไหน ผมว่าถ้าสิ่งเหล่านี้คุณจะได้รับเจอถ้าเกิดคุณดูเรื่องรักกันวันโลกแตกคุณจะได้สัมผัส
นี่ว่าแบบเรื่องโลกแตกเนี่ยคือไม่ว่ามันจะเกิดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่คือที่เราจะเราจะเรียนรู้มาตลอดตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเฮ้ยมันจะมีเรื่องว่าเฮ้ยมนุษย์ต่างดาวจะมาพระจันทร์จะชนอุกกาบาตจะชนหรือว่าโลกจะแตกเองหรือน้ำท่วมโลกอะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนว่าพวกนี้คือก็คือสภาวะ
อืม
ภัยพิบัติหรือว่าทำให้ชีวิตจบสิ้นเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยณวันหนึ่งที่มนุษย์ จะมีเวลาไม่กี่วันที่เหลืออยู่เพราะฉะนั้นเขาต้องมีสิ่งที่เขาเรียกว่าห่วงหรืออยากจะทำ
อืม
ครับ
หรือรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ต้องได้ก่อนที่ชีวิตจะจบลงเพราะฉะนั้นเรื่องราวในรักกันวันโลกแตกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวให้เห็นว่าแต่ตัวละครเนี่ยเขาจะมีจุดมุ่งหมาย ที่แตกต่างกันแล้วเขาจะพยายามทำทุกอย่าง เท่าที่ทำได้
อืม
เพื่อจะให้ reach จุดมุ่งหมายนั้นก็อยากจะให้ติดตามกันว่าแต่ตัวละครเนี่ยจะมีพัฒนาการแล้วก็จะมีเวในการดีลปัญหา
แต่ละอย่างยังไงครับ
และแต่ละอย่างยังไงซึ่งต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยอีกสิบสามวันโลกจะแตกเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็น new normal แล้วมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วเพราะฉะนั้นบางอย่างที่เป็นการกระทำเนี่ยอาจจะดูว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้แต่จริงๆแล้วแต่ละตัวละครเนี่ยมีเหตุผลแล้วก็มันจะเริ่มเฉลยเฉลยไปแต่ละ อี พี ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญเอาจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่หลายรูปแบบมากเป็นแบบหลายเวมากไม่ใช่แค่คู่รักมันจะมีของของแบบคนกับสัตว์คนกับ
เดือดมาก
คนกับสัตว์
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ๋อโอเค พี่น้องเป็นเล่นเป็นพี่น้อง
มือ
เอ่อ
อันนี้
กันนะ
มีทั้งพี่น้องมีทั้งป้ามีทั้งเจ้มีทั้งคนรักมีทั้งแบบว่าครอบครัวมีทั้งแบบอูหลายๆอย่างอยู่ในนั้นเลยว่าความสัมพันธ์ของแต่ละอย่างอ่ะ
ผมเป็นเรื่อง ในเรื่องเป็นพี่น้องกัน
คือสำหรับคนที่ไม่เคยเจอกันหรือว่าคนที่เคยเจอกันแล้วอ่ะมันจะพัฒนากันไปยังไงมันมีแบบหลายอย่างมากต้องเอาไปติดตามครับผม
ใช่ครับอย่างที่บอกกันไปครับว่าอีก
ครับ
สิบสาม วันน่ะโลกมันจะแตกใช่ไหมฉะนั้นในตัวละครในเรื่องรักกันวันโลกแตกนะครับมันจะทำทุกอย่างออกมาแบบว่าให้ทุกคนเห็นเลยอะไม่เก็บไว้ข้างในเหมือนที่มนุษย์ปัจจุบันเป็นนะคือมนุษย์ปัจจุบันนะครับมันจะมีความว่าเอ้ยฉันคิดแบบนี้แต่บางทีฉันจะไม่ทำออกไปก็ได้เพราะว่ายังมีศีลธรรมอะไรบางอย่างที่แบบ
เกรงใจ
อยู่ในใจอยู่แต่ว่าในเรื่องเนี้ยตัวละครทุกตัวไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนร้ายอะความรักโลภโกรธหลงอ่ะเขาจะ express ออกมาให้ทุกคนได้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับผม
มันเป็นสิ่งที่อยากให้ติดตามดูในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
รู้สึกเป็นทางการดีจังเลย
อืมจริงชอบ
เนาะ
อยู่นะ
คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีก สิบสาม วัน โลกของเราจะถูกดวงจันทร์พุ่งชน ชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย
วัดความเชื่อใจ เราจะมีสิ่งของให้ผู้เล่นทายว่าสิ่งนั้นคืออะไร โดยจะให้เพื่อนหนึ่งคนพูดความจริง ส่วนคนที่เหลือจะต้องโกหก ผู้เล่นจะต้องเลือกว่าใครคือคนพูดความจริง และตอบให้ได้ว่าสิ่งของนั้นคืออะไร
ดูละ
ยังยัง
เอายัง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 
มึงกูยังไม่ได้พูดอะไรกันเลย
เอายังเหรอผมเอาทรงกฎก่อนเลยอ่ะ
อ่ะ
เอา สิ่งนี้คือ ต้มหูเพชร
กูไม่เชื่อมึงละ สีอะไร
สีฟ้า
ตุ้มหูเพชรสีฟ้า
ใช่เป็นเพชรสีฟ้า
เป็น Blue Diamond
จริงมีเพชรสีฟ้า
คือตุ้มหูเพชรสีฟ้าหมายถึงว่าไอ้เม็ดเพชรสีฟ้าหรือว่าต้มหูสีหรือว่าไอ้ตรงไอ้เกี่ยวเกี่ยว
ใช่ เป็นเม็ดสีฟ้าเม็ดเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งสีฟ้าใช่
เป็นเม็ด เม็ดสีฟ้ามีกี่ชิ้น
มีนิดเดียวแต่ว่ากูว่าน่าจะใหญ่กว่าเม็ดที่กูใส่อ่ะหน่อยนึง
อาร์ตอันนี้คืออะไรครับเพื่อนจ๋า
ลิปสติก
ลิปสติกสีอะไร
ใช่ ไอ้แท่งตัวแท่งมันอะเป็นสีฟ้า
สีฟ้า
มันยาวประมาณกี่เซนโหเนียนเนาะโอ้โหเนียนเนาะมันคืออะไรพี่
เรารู้จักกันมานาน
ครับผม
เราเป็นคนที่เชื่อใจได้
จริงๆผมไม่ความจริงผมไม่ค่อยไม่
น่าเชื่อถือ
มึงคน
ค่อยเชื่อเท่าไหร่
มึงไม่น่าเชื่อถือสุดแล้วแหละ
นี้พูดคนนี้พูดปุ๊บไม่น่าเชื่อถือสุดเลยค่ะเดี๋ยว
เราจะไม่พูดว่ามันคืออะไรก่อนนะแต่เราจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมาะกับทรงกฎ มันมันมันคือมงกุฎ
มงกุฎ
เพชร
มงกุฎเพชร
ใช่ มงกุฎเพชร
เอ้ยทั้งสามคนแม่งดูต่อทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ย มึงบอกว่าดูแบบเอ้ยพูดไม่จริง
ดู ดูดูเชื่อไม่ได้สักคนเลยอ่ะ
เอาคุณไม่เชื่อผมเหรอ
เฮ้ย ผมไม่เชื่อคุณคุณจะเป็นมงกุฎได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้
กลัวน่าเชื่อถือสุดแล้ว
ไม่ใช่เลยจ้าลิปสติกไฟสีฟ้า
ต้องหัวอะไรสีฟ้าก่อนคะ
กูบอกเม็ดเดียวจ้า
คิดว่าอาร์ตพูดจริงครับผมคิดว่ามันคือลิปสติกสีฟ้า
เฉลยนะครับ ผมบอก
สิ่งของสิ่งนี้ก็คือ
ผมบอกแล้วว่าเป็นสิ่งที่เหมาะกับทรงกฎ
เซลเซลเซล
มอบมอบมงครับมอบมง
เซลเซลเซล
มงกุฎเหรอวะ
อยากรู้ว่าทำไมมึงถึงเชื่อกู
นี่ได้แล้ว
คืออย่างนี้เมื่อกี้คือทั้งสามคนนะต้องบอกว่าว่าตามตรงคือไม่เชื่อใครเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราแค่มั่นคิดว่าอาร์ตเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีกับเราเราคิดว่าอาร์ตเนี่ยน่าจะแบบเฮ้ย
อ่ะ
สายตาจริงใจ
น่าน่าจะน่าจะแบบเฮ้ยไม่โกหกเราเราก็เลยเลือกเขาแต่เขาทรยศเรา
อยากฟังใครก่อน
อ่าเอาตรงเลยเอาเอาเอาจริงนะ
ไมเคิล ใช่
เอาผมพูดตรงด้วยนะ
ไมเคิล
มันคือนี่ไว้พี่ จอยสติ๊ก
จอยสติ๊กเล่นเกมเหรอ
เล่นเคยเล่นฟีฟ่าป่ะบิดบิด
ของของเพจหรือ Xbox สีอะไร
สีดำ
โอเคผ่าน
มึง
อาร์ต
เฮ้ยอาราวิว
อาร์ต
มึงไอ้นี่เนียนแน่
เออเอาไปหนึ่งเอออึ๊บมันคือไม้เกาหลัง
นี่มันจะเป็นเกาหลังได้ยังไง
มึงกล่องแค่นี้เอง
อะไรของมึง มันยืดได้ไง
ไว้เกาหลังสีอะไร
สีเงิน
สีเงินเป็นไม้เป็นอลูมิเนียมหรือเป็นไม้
เป็นอลูมิเนียม
อ๋อมีมีกี่มีกี่ด้านมีกี่แบบมีกี่แง่ง
สาม
สามแง่งเหรอ
สี่
เอา นับใหม่ไหม
สี่สี่
ทำเป็นไม้มันเป็นไม้เกาหลังไม่ได้ มันจะเป็นไม้เกาหลังไม่ได้
เอามึงเงียบๆมึงเงียบไป
จริง
ทุกคน
มันคือกล้องฟิล์มครับไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าประมาณแบบเนี่ยหรือเปล่า ใหญ่กว่านิดนึงสีดำ
โอ้
แล้วก็เลนส์เป็นสีเทาครับไอ้ตรงที่เป็นยื่นเลนส์มา
ไรก้าเหรอ
อุ้ย
พูด ใช่แต่พูดยี่ห้อไม่ได้
กูพูดไปแล้ว
เอางี้พี่พี่เอาพี่ไปที่ใจพี่พี่เอาที่ใจดีกว่าพี่เอาเอาที่ใจดิพี่ดีกว่า
จอยติ๊กก็ไม่ใช่
โอเคครับ
ตั้งแต่รู้จักตั้งแต่รู้จักผม
ด้วย ด้วยด้วยใจแล้ว
ตั้งแต่รู้จักผมมา
ผมเชื่อว่าคนที่สวมมงอยู่เนี่ยเขาจะโกหกไม่ได้ เขาเรียกว่าเป็นแบบสิ่งที่มีความสำคัญ
จริงอันนี้จริง
นะเพราะฉะนั้นผมจะเชื่อไมเคิลครับว่าอันเนี้ยคือจอย
เออ
จอยสติ๊ก
สติ๊ก
ตาดา
I know you
แล้วทำไมพี่ต้องตัดตัดผมออก
ก็รู้แล้วไงว่ารู้แล้วว่าใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เพราะว่าไมเคิลเป็นคนที่ เวลาโกหกจะพยายามพยายามโกหก คือพยายามทำเหมือนแบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมพูดจริง
เลอหลาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงพูดความจริง
ไม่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 มึงอ่ะ
ไม่
แล้ว
พูดพูดจริงแต่ว่ามึงพยายามที่ทำให้มันไม่จริง
เออ ไม่กูไม่รู้จับยี่ห้อไม่รู้จริง
มันคือถุงมือไอ้ถุงมือรูปสิงโต
ถูกมือเนี่ยน้ำน้ำของมันเปรียบเลย
เลอะเทอะละเลอะเทอะ
เป็นเป็นถุงมือสิงโตอ่ะ ใช่ข้างเดียว
สีอะไร
สีเหลืองปีกสิงโต
มีแผงคอไหม
แล้วก็ มีแบบแบบตาเขียวๆหน่อยนึง
โอ้โหเลอะเทอะละง่ายๆเลยแก้ว
แก้วสี
แก้วสีชมพู
อันนี้มึงโกหกพี่เบส
อ่ะมันเป็น ตุ๊กตาตุ๊กตาสิงโต
แค่ตุ๊กตาเลยเหรอ
ใช่มันเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตุ่น
สี
feel อย่างนั้นอ่ะ
สี
อืม สีหลายสีเลยแต่ว่า หลักๆเป็นหน้าสิงโตถ้านับได้ก็เกือบสีลุงนะ
มันเป็นสีชมพูเป็น
มึงไม่ต้องพูด
ลุง
เงียบไปเลยมึงอะมึง
เอาจริงแต่ไม่ถือลุง
เอากูใส่เอาใส่มงกุฎกูพูดโกหกได้ไงวะ
มึงโกหกกูเมื่อกี้มึงนึกมึงต่อไปกูไม่เชื่อ
ลองใช้ใจลองใช้ใจสื่อสารออกไป
กูเชื่อกูจะเชื่อมึงเลย
มึงถึงผิดไง มึงเชื่อกูมึงถึงผิดไง พี่กด
มันคือสิงโตแต่มันเป็นตุ๊กตาสิงโต
แต่จริงเมื่อกี้พยายามนึกอยู่มันเรียกว่าอะไรวะ
ถามว่าตุ๊กตาตุ๊กตาใช่ไหมใช่มันคือตุ๊กตา
ก็ตุ๊กตาปะ
เอ้า มันตุ๊กตาแบบบางทีมันก็เท่บางทีมันก็
ในกันดั้ม
ทำไมไม่เชื่อกูวะ
ไม่ดีนะ
โอ้โหแก้วบ้านมึงสีอันนี้สีอะไรเฮ้ย
ฮะ
สีอะไร
เออกูไม่ได้มองด้วยสีดำทำไมไม่เชื่อกันน่ะ
อุ้ยหลุด
แบบอ่า
ไมเคิลสิ่งนี้คืออะไรครับ
รีโมททีวีครับผม
จริงไหมครับ
ผมพูดจริง
สีอะไรครับ
สีดำ
มีกี่ปุ่มครับ
โอ้โห รีโมททีวีคุณไม่มีที่บ้านหรือไงอ่ะมันมีหลายปุ่มผมจะมานับไม่ได้
พี่เบสครับสิ่งนี้คืออะไรครับ acting acting ทำเป็นคิด acting ทำเป็นคิด
รีโมทแอร์ครับ
อ่า ของที่อยู่ในกล่องคืออะไรครับ
รีโมทไฟครับ ไฟที่มันเปลี่ยนสีอะ
มันมีรีโมทไฟด้วยเหรอ
ที่มันมีแบบ มีมึงไม่เคยเห็นหรอก็นี่ไง
เลอะเทอะกันไปหมดมันมัน
ที่มันมีหลายๆสีอะที่เป็นปุ่ม
ไฟที่พอเปิดแล้วก็แบบตืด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 
ๆเคยเห็นไหมสรุปเคยเห็นรีโมทไฟไหม
ไม่เคยไงก็เคยแบบ เป็นรีโมทแบบ
เป็นรีโมท
รูปทรงแบบไหน
เป็นรีโมทสี่เหลี่ยมอย่างนี้
แล้วก็มีปุ่มข้างบนอ่ะเป็นสีแดงแล้วทั้งหมดอ่ะตรงเนี้ย มันจะมีสีแบบสีเหลืองสีเขียวสีม่วงสีส้มสีชมพูสี
โหใหญ่ขนาดนั้นเลย
สีเทาไม่ไม่มันมีแบบแค่เล็กเล็กแค่นี้
อืม
เล็กแค่นี้
รีโมททีวี
ขอเชื่อพี่เบสครับ
พี่พูดอะไรครับ
เฮ้ยกูไม่เชื่อมึงแล้วเปลี่ยนได้ไหมอ่ะขอเปลี่ยน
อันนึง
ขอเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
เอาเอาเอาไงเอาว่าไปเอามันมันก็ไม่ต้องคุยอ่ะ
เอาเชื่อไมเคิลเชื่อไมเคิล
เออ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เอา
ได้แล้ว
นี่รีโมททีวีเนี่ยรีโมททีวีเพื่อน
คือรีโมทอะไรอ่ะ รีโมทแอร์
เออรีโมทไฟจริงด้วยอ่ะ
มันต้องจับเลยยายา
สนุกมากครับผมได้เขาเรียกว่าไงอัดอั้นกันอะ ไม่รู้เหมือนไม่ไม่ไม่ได้พูดมาประมาณสิบปีกันทุกคนนะก็ได้พูดกันมันเยอะแยะมากมายในวันนี้
ปกติมันไม่ค่อยมีงาน
โอ้ย ก็มีเจอบ้างนะไปออกงาน
ไม่ได้มีเจอรู้สึกเจอบ่อยมาก
เออเจอบ่อยมาก
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่งปิดกล้องแล้วก็เพิ่ง on air
ใช่ เพิ่งปิดไปไม่นานนี้เองครับ
ครับผมก็ถ้าช่องทางติดตามของผมนะครับก็ Instagram ก็ Michael เค วี เอส ครับผม M I C H A E L K V S ครับแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับรักกันวันโลกแตกครับผมก็ผมเนี่ยรับบทเป็นพี่ชายของคุณอานาวิลเขานะครับผมก็เดี๋ยวดูว่าจริงๆแต่จริงๆชีวิตจริงเนี่ยผมอาจจะเด็กกว่าเขาเยอะก็ตามแต่ว่าในในในเรื่องเนี่ยผมเป็นพี่เขานะฮะ
วิ อันนี้ให้ตีทีหนึ่ง
ก็ ซึ่งซึ่งซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่แบบ ลึกซึ้งนะครับผมแล้วก็ดราม่าแน่นอนครับติดตามได้เลย
โอเคครับ ผมเบสนาวิลนะครับรับบทเป็นกอล์ฟครับ ก็ยังไงฝากติดตามรักกันวันโลกแตกนะครับ Till the World Ends on Air ทุกวันเสาร์นะครับสี่ทุ่มครึ่งอมรินทร์ทีวีแล้วก็ห้าทุ่มครึ่งทาง วี ที วี นะครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับ เรื่องนี้ด้วยก็ฝากติดตามตัวละครทุกตัวละครเลยรวมทั้งสี่คนแล้วก็รวมถึงน้องๆที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วยนะครับ ก็ไปตาม Instagram ได้นะครับ CommetivePlus นะครับในในใน Instagram แล้วก็ช่องทางทางต่างๆนะครับ
Twitter
แล้วก็ส่วนตัวของผมก็จะมี Instagram แอท anavich นะครับ แล้วก็มีหวยป๋อ เป็น best anavil นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
สำหรับอาร์ตนะครับผมก็ฝากติดตาม Instagram ด้วยนะครับผมอ่า Instagram คือ อาร์ต ภาคภูมิ underscore j ครับผมแล้วก็ในเวยป๋อ
อาร์ตภาคภูมิครับ
อ่าใช่ครับผมอาร์ตภาคภูมิ ครับผมแล้วก็อ่ะที่สำคัญฝากรักกันวันโลกแตกด้วยครับ
ใช่ครับผมอ่าของผมก็ฝาก ไอ จี แล้วกันครับทรงกฎ ดอท เค แอล ซี ครับแล้วก็อย่างที่เพื่อนพูดมาครับฝากซีรีส์เรื่องรักกันวันโลกแตกด้วยครับทางช่องอมรินทร์ทีวีแล้วก็ วี ที วี ครับตอนสี่ทุ่มครึ่งและห้าทุ่มครึ่งครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง CommetivePlus ด้วยครับผมแล้วก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยครับ
ไอ้ผมที่อยู่ในเต็นท์ก็แบบ
เวลาคุณเล่าเรื่องผีคุณต้องแบบบิวนิดนึงแบบ
ไม่จบแล้ววันนี้เชื่อผมป่ะ
ไม่เดี๋ยวไม่จบเอาเอาให้มันไว
แล้ว แล้ววันนั้นผม ต้องทำเสียงต่ำๆแล้วก็เบาๆจะมีไร่สตรอเบอรี่อยู่ซึ่งตลกมากตรงที่ว่าซีนที่แบบผม
เออ
อ๋อ
อาร์ตกับไมเคิลกำลังเข้าเป็นซีนดราม่ามาก ตากล้องก็บอกว่าแบบข้างหลังอะติด มีประชาชนเหมือนแบบมีคนเข้ามาแล้วแบบตรงนั้นมันอยู่บนดอยมันไม่มีใครนอกจากทีมเราใครวะปรากฏว่า
ไป เออ ปรากฏว่าอีนี่ใส่หมวกไปเดินเก็บสตรอเบอรี่จ้าเข้าไปอยู่นั่น
คุณทรงกฎ กับแม่เล็กที่เป็นช่างทำผมสตรอเบอรี่ตรงไร่
เออ อันนี้ก็แบบโอ๊ยโลกแตกมึงไม่มีคนแล้ว
แต่ว่ามันเห็นอยู่ตรง
เฮ้ยแต่มันอร่อยมากจริง
ยังคงอร่อยอยู่